สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการติดตั้งซอฟต์แวร์ File Downloader นะครับผมเพื่อใช้ในการสแกนกับเครื่องถ่ายเอกสารโตชิบะนะครับ อันดับแรกนะครับ เตรียมซอฟต์แวร์หรือไดรเวอร์นะครับที่แถมไปกับเครื่องนะครับ หรือว่าดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตได้นะครับผม อันดับแรกเข้าไปที่ซอฟต์แวร์นะครับ เข้าไปที่คำว่า eStudio นะครับ แล้วเข้าไปที่คำว่า Setup นะครับ ซอฟต์แวร์จะขึ้นมาให้เราเลือกยอมรับการติดตั้งนะครับ เราเลือกยอมรับการติดตั้งแล้วกด Next ครับ ให้มาเลือกที่ Custom Install นะครับผม แล้วก็มาเลือกที่คำว่า TOSHIBAeSTUDIO File Downloader นะครับผมกด Next ครับ แล้วก็กด Install ครับ Driver จะทำการติดตั้งซอฟต์แวร์นะครับ TOSHIBAeSTUDIO File Downloader นะครับ รอสักครู่นะครับ เมื่อซอฟต์แวร์ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ปุ่ม Finish จะเข้มขึ้นมานะครับ ให้เรากด Finish เมื่อทำการติดตั้งซอฟต์แวร์เรียบร้อยนะครับ ให้ปิดได้เลยนะครับ ผมกด yes นะครับ เมื่อติดตั้งแล้วนะครับ ซอฟต์แวร์จะชื่อว่า TOSHIBAeSTUDIO File Downloader นะครับ ให้เปิดซอฟต์แวร์ขึ้นมาได้เลยครับ เมื่อเปิดซอฟต์แวร์ครั้งแรกนะครับ ซอฟต์แวร์จะขึ้นให้หาเครื่องถ่ายนะครับ ที่เราต้องการเชื่อมต่อนะครับ ให้เราเลือกที่คำว่า Start Discovery ครับ คราวนี้ ซอฟต์แวร์จะ search หาเครื่องในระบบทั้งหมดนะครับ กรณีนี้เราจะเลือก เครื่องที่เป็น 250 นะครับ คือ IP 250 นะครับ แล้วเรากดโอเคครับ คราวนี้ ซอฟต์แวร์จะเชื่อมต่อเครื่องถ่ายเรียบร้อยนะครับ ก็จะมี บล็อกที่อยู่ในเครื่องถ่ายทั้งหมดนะครับผม แล้วเราก็ไปที่เครื่องถ่ายนะครับ เพื่อทำการสแกนเอกสารนะครับ เมื่อทำการติดตั้งโปรแกรม File Downloader ที่เครื่องคอมพิวเตอร์เรียบร้อยนะครับ ให้มาที่เครื่องถ่ายนะครับ เพื่อทำการสแกนนะครับผม อันดับแรกให้กดไปที่คำว่า e-filing นะครับ เพื่อจะสร้างบล็อกที่ทำการสแกนนะครับ โดยการกดบล็อก setting ครับผม แล้วก็ไปเลือกบล็อกที่ยังไม่มีการใช้งานนะครับ อันนี้จะเลือกอันที่ 4 นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า setup นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับผมอันนี้จะตั้งชื่อเป็นผู้ใช้งานนะครับผม YUT นะครับหยุดนะครับผมกดโอเคครับ พอเสร็จแล้วตรง password นี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใส่ให้กดโอเคไปเลยครับ พอเสร็จแล้วเราจะได้บล็อกสำหรับการสแกนมานะครับผม เมื่อสร้างบล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาที่ปุ่ม Home นะครับ พอ มาที่หน้า Home นะครับ ให้เราเลือกสแกนครับ เลือกสแกนเสร็จเราก็จะเจอหน้าสแกนขึ้นมาให้เราเลือกคำว่า e-filing ครับ พอ e-filing เสร็จนะครับ ให้กดคำว่า block folder ครับผม เพื่อจะเลือกบล็อกที่เราต้องการสแกนนะครับ อันนี้เราจะเลือกที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ หยุดนะครับผมกดไปที่หยุดนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ กดโอเคเสร็จนะครับ ตรงนี้สามารถจะเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็ใช้ชื่อ default ได้เลยนะครับ ผมกดโอเคครับ แล้วทำการกดสแกนครับ กดสแกนเสร็จนะครับ ถ้าวางบนกระจกนะครับ ให้กดคำว่า Job Finish ด้วยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ให้กลับไปที่เครื่อง คอมพิวเตอร์ได้เลยครับผม เมื่อเราสแกนเอกสารเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเปิดซอฟต์แวร์ File Downloader นะครับผม เพื่อจะดึงเอกสารมาที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อเราเปิดซอฟต์แวร์มาเสร็จเราก็จะเจอ โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ที่เครื่องถ่ายเอกสารนะครับ โดยกดเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราสแกนนะครับ ก็จะเจองานที่เรา สแกนมานะครับ ผมให้เลือกที่งานนะครับผมแล้วก็เซฟ นะครับ อันนี้นะครับถ้าจะตอบ yes แปลว่าลบงานออกจากเครื่องถ่ายไปเลยนะครับผม ถ้าตอบ no แปลว่าเก็บไว้ก่อนนะครับผม อันนี้กรณีนี้เราจะเลือกลบจากเครื่องถ่ายไปเลยนะครับ ให้ตอบ yes ครับ แล้ว driver จะถามซอฟต์แวร์จะถามขึ้นมาว่าเราจะเก็บงานที่เราสแกนไว้ที่ไหนนะครับ ให้เราเลือก แล้วแต่เรานะครับผมกรณีนี้เราจะเลือกไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับนามสกุลไฟล์สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตอนนี้ผมจะเลือกเป็น PDF นะครับ แล้วก็กด save นะครับผมงานก็จะถูกเซฟเข้ามาที่เครื่อง คอมพิวเตอร์เรานะครับผม แล้วก็เปิดงานที่เรา สแกนมาได้เลยครับ เราก็จะได้รับงานที่เราสแกนมาเรียบร้อยนะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการสแกนนะครับผมขอบคุณครับ